ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย สำหรับ รายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่ทั้งสององค์นี้ ที่มีความสวยสดงดงามคงสภาพเดิมๆ เป็น พระ กรุที่มีคราบกุ เทานวลเทา ติดอยู่ตาม ร่องของซอกพระอย่างชัดเจน บ่งบอกถึงความเก่าแก่อายุหลายร้อยปี พระผงสุพรรณทั้งสององค์นี้ดูลักษณะรูปหน้า เป็นลักษณะของหน้าคนชรา หรือหน้าแก่เขาถึงเรียกว่าพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ ซึ่งจัดอยู่ในหนึ่งของเบญจภาคีที่มีค่านิยมและความนิยมอย่างสูง ลักษณะ พุทธศิลป์ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางชนะมาร โดยทั่วไป ลักษณะ คล้ายๆสามเหลี่ยม ลักษณะพระ ทั้งสององค์นี้ จะมีการลงรัก เพื่อที่จะเคลือบรักษาเนื้อพระเอาไว้ ให้มีความคงทนยาวนาน พระองค์นี้ มีรักเก่า ที่บ่งบอกถึงอายุพระหลายร้อยปี เป็นรักที่มีลา และ เป็นรักที่ร่อนออกไปบ้าง ซึ่งบางส่วนก็ยังติดอยู่ จึงไม่สามารถที่จะเห็นแร่มะขามอย่างชัดเจนนัก และลายมือที่ จะเห็นในด้านหลังนั้นก็ไม่ชัดเจนนัก เนื่องจากว่า มีรักมากบเอาไว้ ลักษณะด้านข้างไม่หนานัก ไม่หนาเหมือน พระนางพญา คาบกุ ที่บ่งบอกถึงอายุพระ ก็ถือว่า เป็นพระที่มีลักษณะเก่า ทั้งสององค์ องค์นี้ก็มีลักษณะมันวาว สวยสดงดงามตามสภาพของธรรมชาติ ด้านหลังก็มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ สึกหรือว่ามีการขัดถูออกไป เป็นมันวาว แต่ยังคงสภาพที่เห็นถึงความเก่า ได้อย่างชัดเจน สำหรับ ปริศนาธรรม ของ พระ ทั้งสององค์นี้ เป็นลักษณะของ ปางชนะมารแสดงให้ถึง การที่พระพุทธเจ้าทรงมีความเพียรวิริยะอุตสาหะ ในการบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนาน จนได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ชนะบรรดาเหล่ามารทั้งหลายทั้งเป็น เทพเป็นพรหมเป็นมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย ที่เข้ามารบกวน จิตใจของพระองค์และร่างกายของพระองค์เพื่อที่จะขัดขวางในการตรัสรู้แต่ในที่สุดแล้ว พระพุทธองค์ก็ได้ชนะมารในที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรัสรู้ เป็นสิ่งที่พ้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นถ้าเราท่านทั้งหลายปรารถนาจะพ้นทุกข์จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มีศรัทธา วิริยะ ความเพียร สติ สมาธิและปัญญา เพื่อให้เกิด ความ เข้าใจ อย่างลึกซึ้งในสัจธรรมความเป็นจริงจนได้ บรรลุ เป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่ต้นจนถึงเป็นพระอรหันต์ได้ และเราก็สามารถที่จะชนะทุกโศกโรคภัย การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารได้ในที่สุดนั่นเอง สาธุ